สวัสดีครับผมสายตีมิวสิคครับอยู่กับกีตาร์โลล้างสต็อกกันอยู่นะครับผม ผมมีงานสวยๆเอามาหั่นราคาให้เลยนะครับผมใครอยากจะเอาไปต่อยอดก็ได้หรือจะซื้อไปเล่นมีงบน้อยๆอยากได้กีตาร์สวยๆเอาไว้เล่น ตัวนี้ห้ามพลาดนะ ผมแจ้งไว้ก่อนเลยราคานี้หมดแล้วคือหมดเลยนะครับผมไม่มีของแล้วนะตัวนี้จะเป็น Paramount นะครับผม SQJ JLE จะเป็นทรงจัมโบ้ขนาด42นิ้วแล้วก็มีภาคไฟฟ้านะครับผมภาคไฟฟ้าใช้งานได้ปกติทุกอย่างเลย มี tuner ในตัวเดี๋ยวมาฟังเสียงกันก่อนตัวนี้มี3สีนะตอนนี้ให้มี3สีให้เลือกลูกค้าเลือกได้เลยนะครับผม เบสออกแน่นมาก <laughs> อยู่ที่ประมาณนี้ ตัวนี้มี3สีเดี๋ยวผมเอาสีที่เหลือให้ดูก่อนตอนนี้ ยังเลือกได้นะครับผมสินค้าไม่มีหมดแล้วคือหมดเลยนะมันจะมี Sunburst ลูกค้าถ้าเจอใน YouTube อ่ะลูกค้าก็แคปรูปแล้วก็ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับผมมี sunburst แล้วก็สีไม้ นะครับผมนี่ อีกตัวจะเป็นสีไม้มีภาคไฟฟ้าเหมือนกันใช้งานได้ปกติทุกอย่างเลยผมเอามาหั่นราคาให้เลยตัวนี้ ใครตั้งงบไว้ 2,000 ขยับอีกนิดนึงนะครับผม ภาคไฟฟ้าใช้งานได้ปกติทุกอย่างมีอยู่3สี ลูกบิด สีดำ สวยมากนะครับผมคอไม่เล็กไม่ใหญ่มากจนเกินไปคอกำลังพอดี touching ต่ำปรับ setup ให้เรียบร้อย ผมจะแถมแค่ pick กับถ่าน9โวลต์ให้ลูกค้าเอาไปใช้งานได้เลย setup ให้เรียบร้อยตัวนี้ราคาอยู่ที่ 2,100 บาทฟังไม่ผิดนะครับผม 2,100 บาทนะครับผมค่าจัดส่งแบบโอนเต็มอยู่ที่180เก็บปลายทางอยู่ที่250 บาทอันนี้คือค่าส่งกรณีที่เก็บปลายทางมัดจำ250 บาทมัดจำแต่ค่าส่งส่วนที่เหลือจ่ายหน้าบ้านได้เลยตอนนี้ของมีให้เลือกตอนนี้ยังมีของให้อยู่นะครับผมมีเกือบ20ตัวหมดแล้วแต่ล็อตนี้หมดแล้วคือหมดเลยนะครับผมโอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมส่วนสายแจ็คผมไม่ได้แถมนะถ้าใครจะซื้อก็เพิ่มอีก50 บาทนะครับผมให้ราคาส่งนะครับโอเค เอ้ยผมลืมให้ฟังเสียงกีตาร์เปล่าๆแป๊บนึง อันนี้คือผมปิดแอมแล้วนะเดี๋ยวฟังเสียงกีตาร์เปล่าๆกันดู อันนี้คือเสียงกีตาร์เปล่าๆ Paramount อ่ะเป็นแบรนด์ที่ทำงานออกมาค่อนข้างที่จะดีแล้วก็ทำออกมานานแล้วผมขายตั้งแต่ปี 55 นะแบรนด์ Paramount น่าเล่นน่าเล่นมากครับผมตัวนี้โอเคฝากด้วยนะครับผมมีอยู่3สี42นิ้วนะตัวนี้เป็นทรงจัมโบ้นะครับผมโอเคขอบคุณมากครับถ้าใครเจอใน YouTube ลูกค้า add ไลน์เข้ามาได้เลยถ้าเจอในเฟซในเพจในกลุ่มทักแชทส่วนตัวได้เลยนะครับผมตอนนี้ยังมีของให้อีกไม่กี่วันจะไม่มีของให้แล้วนะครับผมหมดแล้วหมดเลยราคานี้ ไม่มีเลยนะหลายปีจะมีทีหนึ่งนะครับผมโอเคขอบคุณมากครับ